การสร้างบ้านจำนวนมากอาจเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลายๆคน ยิ่งการสร้างบ้านให้ได้มาตรฐาน คุณภาพดี ภายใต้ระยะเวลาที่กำหนด อาจมีขั้นตอน และต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำงานมากกว่าที่คุณคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการควบคุมระยะเวลาการก่อสร้างให้เป็นไปตามแผนงาน ซึ่งบางทีสถานการณ์หน้างานก็ไม่อาจคาดการณ์ได้ เรื่องคุณภาพงานที่แตกต่างกันไป ขึ้นกับฝีมือของช่างแต่ละคน อีกทั้งยังมีเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หากระยะเวลาการก่อสร้างไม่แน่นอน และคลาดเคลื่อนไปจากกรอบเวลาที่กำหนด เพื่อรับมือกับปัญหาดังกล่าว อันเกิดจากการก่อสร้างด้วยรูปแบบเดิม อินทรีพร้อมอยู่ ผู้ผลิตผนังคอนกรีตสำเร็จรูป และผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูป ได้นำนวัตกรรมต่างๆ เข้ามาช่วยให้ผู้รับเหมา สามารถทำงานได้อย่างเป็นระบบ รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้ผู้พัฒนาโครงการบ้าน สามารถขายบ้านที่มีคุณภาพได้จำนวนมากขึ้น ภายใต้ระยะเวลาที่ลดลง
อินทรีพร้อมอยู่ เป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจคิดขึ้นมา เพื่อนำนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาเปลี่ยนแปลงการก่อสร้างแบบเดิมๆ จากการก่อสร้างแบบก่อฉาบ มาเป็นการก่อสร้างแบบผนังสำเร็จรูปครับ ซึ่งจุดเด่นก็คือสามารถก่อสร้างได้อย่างรวดเร็ว ด้วยคุณภาพที่มีมาตรฐาน และมีความผิดพลาดหน้างานที่น้อยลงทำให้ส่งมอบงานได้รวดเร็วขึ้นครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยช่วยลดเศษวัสดุก่อสร้างที่หน้างาน แถมยังตอบโจทย์ปัญหาแรงงานในอนาคตได้ด้วยครับ
การดำเนินการผลิตภายใต้อินทรีพร้อมอยู่ เรามีการควบคุมมาตรฐานในทุกขั้นตอนอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การออกแบบชิ้นส่วนผนังโดยผู้เชี่ยวชาญ การผลิตด้วยเทคโนโลยีร่วมสมัย รวมทั้งการติดตั้งชิ้นส่วนผนังด้วยความรวดเร็วและถูกต้องแม่นยำ
จะสร้างบ้านหลังหนึ่งถ้าจะใช้ระบบก่อฉาบแบบทั่วไป กว่าจะก่อเสร็จ กว่าจะฉาบปูนก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งละสำหรับของเราเหรออ๋อ 45 วันพร้อมหิ้วกระเป๋าอยู่ได้เลย
Precast เนี่ยหลักๆก็คือเรื่องความแข็งแรงนะครับอันนั้นคือชัดมากวันนี้เวลาเราไปสร้างบ้านเนี่ยมันก็ต้องมีเสามีคานแต่ อินทรีพร้อมอยู่หรือระบบ Precast เนี่ยก็คือใช้ผนังรับแรงดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้พื้นที่อย่างน้อยก็เพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงนะฮะในเรื่องของ Space
หลายคนจะมองว่าการทำผนังคอนกรีตหน้าตาบ้านจะเหมือนกัน ขอพูดได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะผนังคอนกรีตเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะ เราสามารถ custom ได้ตามความต้องการของลูกค้า อยากได้ผนังที่ซับเสียงเราก็ทำได้ สามารถซับความร้อนเราก็ทำได้ เป็นผนังหินอ่อน อยากจะทำลายอิฐสามารถทำได้ ไม่ต้องมานั่งวาดรูป ไม่ต้องมานั่งก่ออิฐเองทำได้เลยครับ ออกมาจากโรงงาน
ผมว่าจริงๆ end user ก็จะได้ประโยชน์นะครับจาก อินทรีพร้อมอยู่ เพราะว่าขั้นตอนการก่อสร้างที่สั้นลง cost ตอนหลังเนี่ยมันก็จะไม่แพง การที่เข้าไปติดต่อธนาคารนะผมว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ก็ติดต่อมาที่ อินทรีได้เลยนะครับกับน้องที่เขาดูแลอยู่นะเราก็พร้อมที่จะเข้าไปอธิบายนะครับถึงขั้นตอน เราก็จะมีตรงจุดนี้ให้เรียบร้อย